นี่นะครับผมทุกคนครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมก็คือ Mark Crash นะครับผมไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับเพิ่งอัปเดตเลยเพื่อ 2 วันที่แล้วเองนะครับเป็นตัวครบรอบ 10 ปีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีตัวละครเพิ่มเข้ามานะครับมีเงินอะไรให้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับแล้วการเล่นเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมกันเลยครับไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับอยู่กับผมในเกม Subway อีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเกมนี้เนาะก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเมื่อ 2 วันที่แล้วเองมั้งนะครับเพิ่งลงมาได้นะผมก็ได้มาจัดให้ทุกคนเลยนะครับสำหรับตัวนี้แน่นอนครับตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 10 ปีของเขานะครับซึ่งผมก็เพิ่งเอามาลองเล่นดูนะครับมันก็มีอะไรอัปเดตมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวละครก่อนเลย สำหรับตัวละครนะครับผมก็มีหลายตัวเหมือนกันนะเพื่ออัปเดตเข้ามาใหม่เช่นพวกนี้นะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งพวกนี้ต้องใช้อะไรซื้อผมไม่แน่ใจนะเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่เอาปลดล็อกได้แหละ นี่นะครับผมอ๋อมันปลดล็อกแล้วนะเรากด selected ก็คือเราใช้ตัวนี้อยู่บอร์ดนะครับบอร์ดเราก็มีหน่อยอ๋อนี่ไง ขี่กวางนะใช่ไหมกวางอ๋อขี่อูฐนะครับ น่าจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนอินเดียหรือเปล่าไม่ใช่อินเดียแต่เขาเรียกว่าซาฮารานะครับ ก็คือพวกทะเลทรายอย่างนี้นะน่าจะออกธีมแนวนั้นมากกว่านะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะมีพวก shop พวกเงินอะไรเนี่ยให้ครบแล้วนะครับสามารถซื้อได้นะพวก store นะครับผมเราเปิดกล่องเล่นก็ได้นะพวก boost เนี่ยนะครับ มีเจ็ตให้เจ็ตเราก็กดไปเลยนะครับ jetpack อัปเกรด อันนี้ต้องท้าอัปเกรดนะครับก็คืออัพก็คือให้มันนานขึ้นแค่นั้นเองนะครับเห็นไหม นี่นะครับ อย่างอื่นก็ครบเรียบร้อยนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเปิดกล่องหรือเปล่านะเปิดกล่องมันนี่ไง Open Box โอ้โหกุญแจมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูดีกว่านะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมกด boost ให้ดูก่อนนะ boost ก็ครบไปเลย boost ครบทุกตัวได้หมดนะครับสามารถกดเล่นได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอลงก่อนนะครับตอนนี้ก็เล่นนี่อันนี้ก็จะนานหน่อย โอเคเดี๋ยวผมขอลองเท้าหมดก่อนนะโอ้โหรองเท้าหมดก็30วิเลยนะครับก็เดี๋ยวเล่นไว้ก่อน นี่นะเราก็กระโดดเห็นไหมทุกคนครับนี่มันจะกระโดดได้เรื่อยๆเลยนะครับสามารถกระโดดขึ้นด้านบนก็ได้นะครับเห็นไหมนี่เป็นไง โคตรโคตรเอานะครับทุกคนดูดิ ชึบนี่แล้วก็ได้กระโดดอีกแล้วนะครับเห็นไหมกระโดดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับหรือว่าเราจะเล่นแบบเป็นตัวละครลอยฟ้าก็ได้นะครับผมเฮ้ย นี่เห็นไหม ก็ได้อยู่นะครับผมเอาจริงๆนะนี่ ซาฮารานะครับเห็นไหมก็คือตอนนี้น่าจะเป็นธีมออกแนวพวกทะเลทรายซาฮาราอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ก็จะกระโดดได้เรื่อยๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำการลงพื้นกันนะเดี๋ยวดูบอร์ดดูบ้าง ไอ้บอร์ดก็เท่เนี่ยดูดิ นี่เดี๋ยวผมลองเล่นท่าดูที่บอร์ดกันนะ ชึบชึบชึบ เอ้ย ผมชน เดี๋ยวนะ นี่เป็นไงบอร์ดท่ามันก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะทุกอย่างอะไรก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าเกมนี้มันอัปเดตมาบ่อยมากนะครับบ่อยแบบโคตรบ่อยอะทุกคน มันบ่อยแบบบ่อยมากๆนะครับมันไม่รู้มันอัพอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะแบบว่าเปลี่ยนได้เรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งเขาก็จะหาวนประเทศได้เรื่อยๆนะครับซึ่งก็เป็นสีสันในตัวเกมมันเนาะ โอเคแล้วกันนะครับผมก็ตัวเกมมันนะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากทำการดาวน์โหลดไปเล่นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดทางใต้ล่างคลิปเลยแล้วก็ถ้าใครนะครับผมที่ทำการดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับแต่อยากเล่นก็สามารถไปดูวิธีการดาวน์โหลดได้นะครับซึ่งผมจะทำการทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้ทางใต้ล่างคลิปเหมือนกันนะครับเช่นกันเลยโอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะมันก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับนอกจากกระโดดวิ่ง ขี่บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเนาะก็โอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะใครอยากจะขอเกมอะไรนะครับผมสามารถไปคอมเมนต์ได้ที่แฟนเพจได้นะครับผมหรือว่าจะไปพูดคุยกันที่แฟนเพจได้นะครับฝากทุกคนกดไลค์ผมด้วยเนาะโอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวผมหายตัวให้ดูนี่หายเรียบร้อยไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ